เอาเหรอ
อย่างนี้แล้วถึงจะเป็นงานบวช
เออ
ชื่นอกชื่นใจ
ชื่นใจ
รักคิ้วแบบนี้ก็บ่งบอกชัดเจน
เออชอบเป็นห่วงสุขภาพ
พระพุทธองค์ทรงตรัสว่ากิจโฉมนุสสะปฏิลาโภการกำเนิดเกิดมาเป็นมนุษย์เป็นของยาก
จ้า
เพราะฉะนั้นสรรพสัตว์ที่ล้มตายลงไปไปเกิดเป็นสรรพสัตว์ต่างๆนานาแต่เจ้านาคและเราทุกคนทุกท่านอยู่ในที่นี้เป็นผู้ที่มีบุญเสมอกัน
ค่ะ
จึงจะได้พรรณนาความให้เจ้านาคฟังเนาะถึงการกำเนิดเกิดมาเป็นมนุษย์
จ้า
ทีนี้เจ้านาคตั้งใจฟังไม่ต้องประนมมือแล้ว
นั่งสบายสบาย
ถ้าเมื่อยก็ขยับแข้งขยับขาได้ตามถนัดแต่ว่า
โอ้ยขยับได้
มีข้อแม้นิดหนึ่งก่อน
ฮะข้อแม้อะไรจ้า
อยากจะถามหน้าเจเจสักนิดหนึ่งลูกเอ้ย
จ้า
อายุ21 ปีแล้วนุ่งผ้าแบบนี้บ่อยไหมอ่ะ
อืม
ไม่บ่อย
แหมลักษณะนี้
เป็นไง
เป็นครั้งแรกของเจ้านาค
เป็นครั้งแรกเลยเนาะ
เนาะ
ถ้าเมื่อยเนี่ยไม่ว่ากันนะ
จ้า
แต่ว่าขยับแข้งขยับขาเนี่ยระมัดระวังนิดหนึ่งเท่านั้นนะ
ระวังอะไรเรา
ตัวตอนนะเมื่อตอนฟ้าสางนะเป็นแสงริบหลีก็ลอยอยู่ หลังลางที่บนนาพาง กลางนบพรนะลอยเด่นนะดวงเดียวเออ เออ ลอยเด่นดวง